เรื่องนี้ครับก็ให้ผู้แทนเนี่ยครับถือเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ในสภาเนี่ยสี่ร้อยกว่าคนเกือบห้าร้อยคนเนี่ยได้เป็นตัวแทนท่านมาแสดงความคิดเห็นพี่น้องประชาชนก็ติดตามดูนะฮะในการมาชี้แจงของฝ่ายรัฐบาลครม.ตลอดจนสสรัฐบาลฝ่ายค้านว่าอย่างไรอันนี้ถือเป็นตัวแทนนะครับถ้ากลับไปทำแต่ละเรื่องเสียเงิน สองสาม พันล้านเนี่ยผมไม่เห็นด้วย ถ้างั้นต่อไปทุกเรื่องก็ต้องทำประชามติหมดทุกอย่างมันก็จะไปลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นในเอเชียถามว่าประเทศไหนบ้างไม่มีในเรื่องนี้สถาบันไอ้เนี่ยเรื่อง สถาบันครบวงจรเนี่ยมีที่ไหนบ้างมีประเทศไหนไม่มีก็จะมีแต่ประเทศเราเนี่ยไม่มีรอบข้างไม่ว่าสิงคโปร์ มาเลเซียเขามีหมดแล้วครับก็ไม่เป็นไรครับไม่เห็นด้วยก็คัดค้านไปม็อบมาก็ยินดีคุณก็แสดงความคิดเห็นได้เพราะประเทศนี้ประชาธิปไตยอยากให้เห็นเหมือนกันหมดสิครับมันต้องมีคนเห็นแตกต่างมีคนแย้งบ้างแต่ไม่ใช่ข้อกังวลที่เราจะต้องทำอะไรไม่ได้เลย
ขยับตรงนี้กังวลไหมคะ กลัวจะเป็นประเด็นที่มันมาจุดติดไหมคะ
ไม่ไม่กลัวครับถ้ากลัวไม่ทำทำแล้วไม่กลัวแน่นอน